ดังนั้นเมื่อเราไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องนี้ห้ามคนเลิกเล่นได้เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันถูกกฎหมายไม่ให้มันเกิดการโกงขึ้นและรัฐก็ได้ผลประโยชน์ ผมนี่สนับสนุน ให้กองสลากนี่ออกรางวัล เดือนหนึ่งสามครั้ง คำกองคุณคำกองคุณ คุณพิจักรสาวอัมพวานะครับคุณพวัฒน์สามครั้งยังไงครับวันนี้เราออกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกใช่ไหม ปู่ตานึกนะครับขอบพระคุณนะครับ คุณนรินทร์ตอนนี้ผมเสนอให้วันที่หนึ่งวันที่สิบวันที่ยี่สิบเลย เพราะตอนนี้เนี่ย ผมต้องการให้หวยใต้ดินเป็นหวยบนดินและจะได้เก็บภาษีให้มันถูกต้องคุณศิริลักษณ์นี่ผมไม่ซื้อหวยใต้ดินไม่ซื้อลอตเตอรี่นะแต่ผมสนับสนุนให้กองสลากออก รางวัลนี่เดือนละสามครั้งไม่ใช่เดือนละสองครั้ง นี่กำลังจะทำเรื่องเสนอรัฐบาลใหม่คุณพิชิตนะครับ คุณ จตุรงค์นะครับคุณ ประเดชนะครับ อาจารย์เจ๋งสามตัวตรง <laughs> ขอบพระคุณนะครับ นี่เดือนหนึ่งสามครั้ง เพราะวันนี้เราซื้อหวยฮานอยทุกวันวันนี้หวยหุ้นนะเป็นหวยเถื่อนเนี่ย ของไทยเนี่ยวันละสี่รอบครับ <laughs> เช้ากลางวันบ่ายเย็นเนี่ยเขาซื้อกัน มันเป็นความจริงนะครับคุณเกษตรกรบ้านนอกหวยฮานอยก็มีหวยเวียงจันทร์ก็มีหวยหุ้นไทยก็มี แล้วเราจะยังมาเป็น สังคมตอแหลแลน นี่มันก็เป็นเรื่องของการบ่มเพาะ ให้ รัฐ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปหาเก็บสวยนะครับนี่ฮานอยวันละสิบรอบ <laughs> อาจารย์เจ๋งบอกมาเออคือเราก็ต้องทำเรื่องนี้นะครับเราต้องเก็บประโยชน์จากเรื่องนี้เอามาเป็นสวัสดิการคนแก่ เอามาเป็นสวัสดิการเด็ก เอาเงินเนี่ย คือมันห้ามไม่ได้เราก็ต้องทำให้มันถูกกฎหมาย เดี๋ยวนี้เขาซื้อขายกันเต็มเห็นไหมครับล่าสุดเนี่ย จับนายตำรวจระดับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนู่น <laughs> ไปรีดไถเงินของอะไรเจ้าของบ่อนออนไลน์เรียกกันร้อยสี่สิบล้านเห็นไหมครับ นี่คือเรื่องที่มัน ต้องแก้ เราจะไม่แก้ได้ยังไงเรื่องอย่างนี้ <laughs> มันต้องแก้สิครับนี่ผมสนับสนุนนะไม่ต้องเอาแบบที่อาจารย์เจ๋งว่าหรอกหวยฮานอยวันละสิบรอบนี่หวยหุ้นเราเนี่ยหวยหุ้นประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่เปิดตลาดก็ซื้อพอปิดตลาดภาคเช้าก็ซื้ออีก เออเขาเรียกว่าอะไรนะดัชนีอะไร เซ็ต Index เมื่อวานนี่ผมไปถามมา อืม เห็นเขาคุยกันเรื่องหวยก็เลยถามหวยฮานอยหวยเวียงจันทร์ หวยไทย นี่คือเรื่องที่มันเป็นจริงในสังคมดังนั้นเมื่อเราไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องนี้ ห้ามคนเลิกเล่นได้เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันถูกกฎหมายไม่ให้มันเกิดการโกงขึ้นและรัฐก็ได้ผลประโยชน์ เอาหวยเนี่ยใต้ดินของไทยนี่แหละขึ้นมาเป็นหวยบนดินเหมือนสมัยก่อนนี่ หลังจากรัฐประหารปีสี่เก้าเสร็จแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไปยกเลิกหวย นี่ผมไปยื่นเรื่องนี่เล่าให้ฟังว่าไปยื่นเรื่อง ต่อ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังในสมัยนั้น หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรปรีดียาธรเทวกุลเนี่ยผมไปยื่นว่าผมคัดค้านผมต้องการให้หวยมันอยู่บนดินไม่ต้องการให้ รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์เนี่ย ไปเอาหวย บนดินออกให้มันลงไปใต้ดินเหมือนเดิมนี่ผมไปคัดค้านคนเดียวเลย